บล็อกไปนะครับ พวกนี้ ถ้าไม่รู้ทันนี่ก็โดนไปแล้วนะครับ แต่ที่ไม่โดนก็คือไม่มีตังค์โอน เพราะว่าเงินที่เขาบอกว่าจะส่งมาให้ก็ข้อที่ 4ก็คือเวลานะครับ เวลารับชมนะครับ เวลารับชมก็คือจากเพื่อนๆนะครับ รับชมคลิปของเราไม่ว่าจะเป็นผมกดรับหมด โอ้โหคราวนี้นะครับ ที่ Messenger ทักมายืมเงินบ้าง ช่วยหนูหน่อย หนูเดือดร้อน ขอ20เกิด สมมติว่ามีเราลงคลิปไปใช่ไหมครับ ลงคลิปไปแล้วมีเพื่อนเข้ามา คอมเมนต์เราเป็นไม่ลงเว้นวัน2วัน3วันเว้นบางทีอาทิตย์หนึ่งลงครั้งหนึ่งอย่างนี้ แต่ช่วงนี้ก็ลงทุกวันวันละคลิปหมดเลย1วันคุณต้องลงแบบนี้แบบนี้นะครับ มันเป็นเหมือนกับการทำงานเราเลยนะครับ ก็เหมือนกับ เราเป็นพนักงานคนหนึ่งของพี่มาร์ค จะเปิดค่าการมองเห็นได้มากแค่ไหน การเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ก็มี หลายๆวิธีนะครับ ที่เราจะต้อง ก็เลยให้แฟนแชร์นะครับ พอแชร์ปุ๊บ เร็วจริงๆ ทักมาเลยปิ้งเลย บอกว่ามีเงิน 3,000 ไหม เคยเล่นบาคาร่าไหม เคยเล่น ไอการพนันนี้ไหม เยอะครับ คราวนี้ตามลบยากแล้วครับ บางทีไปแปะลิงก์ใน คลิปพวกนี้ก็คือมันเป็นคลิปแบบตลกตลกคลายเครียดนะครับ ก็ส่วนมากคนจะชอบดูนะครับ แล้วจะมาเป็นคนที่ เขาให้แคปหน้าจอหรือว่าแคปอะไรหรือว่ามีโหลดดาวลิงก์ดาวน์โหลดคอมเมนต์ยอดการถูกใจนะครับ ถ้าใครที่ มียอดคอมเมนต์เยอะๆนะ
ใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
บ่มีจากดวงตาเลย มันเป็นเงินของเรานะครับ มันให้ใครก็ไม่รู้ เอาโอนไปให้ใครก็ไม่รู้ มันก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเจ็บใจนะ อยากพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ คนที่เข้ามาที่คิดจะทำสร้างรายได้นะครับ ไม่มีใครเข้ามาแล้วปังเลยนะครับ ผมบอกเลย เราไม่ได้ขอเป็นเพื่อนนะครับก็คือเขาติดตามเราเองนี่ครับ เขาก็จะขึ้นระบบ เพราะว่าโฆษณาที่เขาเอาลง ก็มาจากกลุ่มโฆษณาต่างๆ ที่เขาเอามาฝาก Facebook นะครับ Facebook ก็จะแบ่ง ที่จริง ในเฟซเราในข้อความเราเนี่ยครับเราที่เราลงคลิปลงอะไรเขาไปแปะลิงก์ไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่านะครับเยอะหรือยังอ่ะ ได้พอค่าปลาทูหรือยัง มัน บอกตกลงมีไหมเนี่ยฮะ มันพิมพ์มาบอกตกลงมีสร้างเฟซใหม่ ภายใน1อาทิตย์นะครับมีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนผม800คนนะครับ1อาทิตย์มีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อน800คน800
รับชม กับผมนะครับ
ครับแต่ถ้าเราเสียเงินไปโดยที่เรา ไม่ได้ตั้งใจนะครับมัน ลงคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะครับถ้าใคร ถนัด คลิปยาวนะครับก็ทำคลิปยาวลงครับก็มีคลิปสั้นบ้าง ตอนนี้ลูกเด็กเล็กแดงทำหมดนะครับคนแก่คนเฒ่าที่บ้านก็ทำนะครับเพราะว่าก็แล้วแต่ผู้ติดตามนะครับถ้ามีผู้ติดตามเยอะก็จะมีคนเข้ามาดูเราเยอะนะครับอยู่ที่เราว่า เราบางคนที่เขาสวยจริงเขาสวยแต่ไม่ปังก็มีนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ AI เขายังไม่เห็นยังไม่ดันนะครับก็สวยก็มี มันเป็นเงินทั้งหมด2 ล้าน 2.5 ล้านนะครับเงินดอลลาร์ ถ้าไปตีเป็นเงินไทยประมาณ2 ล้านมาไปเป็นพนักงานเขาไปแล้วนะครับมันอยู่ในช่วงรองานทดลองงานก็คือการ ทำงานให้เขา รู้ว่าเราแทบจะ ถ้าดูแล้วนั่นแทบจะเกือบ 50% เลยมั้งครับ บ้านรับไม่ได้ก็ไม่ได้ทำนะครับแต่ตอนนี้คนที่บ้านพอรับได้นะครับ ปรับเวลาตัวหนังสือให้มันขึ้นให้มันขึ้นประมาณสัก2 วิอย่างนี้ครับ3 วิอย่างนี้ครับให้มันขึ้นแล้วก็ให้มันลงเลย วันนี้มีคนเข้าเลื่อนผ่านมาดูนะครับแต่ไม่มีใครเข้ามาคอมเมนต์ให้เลย
เรามาทำจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากผ่านจริงๆนะครับ เราก็ต้องช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับ เข้าไปดู
พอ ส่งมาเขาจะส่งเป็นQR code นะครับเป็น QR code QR code เรา ก็ไม่รู้
ใครที่ ยังทำ โหมดมืออาชีพอยู่นะครับ คนที่เริ่มทำหรือว่าคนที่ ทำมัน
AI เขาเห็นความตั้งใจของเรา ว่าเราลงคลิปสม่ำเสมอพอที่จะเขาจะเอาโฆษณามาแปะได้ เขาก็จะพยายามดันเราขึ้นมานะครับ นะครับเพราะว่าผมโดนมาแล้วครับเพราะว่าตอนแรกที่ผมเปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยผมสร้างเฟซใหม่ส่วน ถ้าเกิดเราทำคลิปแบบมีเพลงนะครับมันก็จะเป็นช่วยกระตุ้นรีบติดต่อเจ้าหน้าที่พวกนี้เป็นแก๊งหน้าม้าทั้งนั้นครับเจ้าหน้าที่เขาจะโอนสายไปให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าที่ติดต่อทาง ธนาคารแล้วก็ทำตามขั้น
จักนะครับ แต่เพื่อนๆใหม่ๆก็คือเขายังไม่เคยเห็นเรานะครับเขาก็ไม่กล้าเข้ามาทักทายบางทีเขา เห็นแล้ว
1.5 นาทีนะครับสังเกตดูถ้าใครมีโฆษณาขึ้นจะมีจุดเหลืองๆอยู่ท้ายคลิปเลยบางคนถ้าปังก็จะอย่าง 3-4 นาทีเนี่ย ตอนนี้ลูกเด็กเล็กแดงทำหมดนะครับคนแก่คนเฒ่าที่บ้านก็ทำนะครับเพราะว่าเกิด สมมติว่ามีเราลงคลิปไปใช่ไหมครับลงคลิปไปแล้วมีเพื่อนเข้ามา คอมเมนต์เราเป็นอาชีพถ้าเราขึ้นมาแล้วมันมีกฎระเบียบหลายอย่างบางทีเราทำไปมันบล็อกเรานี่ก็เราเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยเราเข้าเฟซของเราไม่ได้นะครับคราวนี้ก็มันถึงเวลาที่เขาจะเริ่มงานนะครับ พอเขาได้เฟซเราไปปุ๊บเขาก็จะเช็คเลย นี่นะครับเตือนภัยกันนะครับเตือนภัยเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมีเยอะนะครับบางทีก็ มันเป็นเงินของเรานะครับมันให้ใครก็ไม่รู้เอาโอนไปให้ใครก็ไม่รู้มันก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเจ็บใจนะ อยากก็ทีละคนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับคุณ ไม่ต้องดีใจว่า เพื่อนเยอะเลยกดรับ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 ถ้าคุณกดรับเพื่อนเร็วๆนะครับอันนั้น ผมก็ไม่เชื่อ ผมก็เลยโทรไปทางไอ้คลังสินค้าของ ดอนเมืองนะครับ
ช่วง2 ทุ่มเยอะนะครับ เยอะมากเลยเมื่อกี้นี้ก็เข้าไปเห็นพี่อ้อมนะครับพี่อ้อมแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับ
เราก็สามารถเอากิจกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยมาถ่ายลงก็ได้นะครับมันก็ปังนะครับ เพราะว่า แต่ ถ้าเพื่อนดูไม่จบหรือคนที่เข้ามาดูเราแล้ว เขาไม่ เรานำเสนอที่ไม่น่าดูจนชวนดูจนจบได้เงินก็ต้อง สะสมให้ได้100เหรียญดอลลาร์นะครับผม ไม่ใช่ว่าถามได้นะครับผมบางที สิ่งที่ เรา ไม่รู้คนอื่นอาจจะรู้ได้นะครับ วิดีโอสั้นนะครับ ให้เราเข้าไปดูวิดีโอสั้นว่าเขาผู้ติดตามก็จะหลักพันทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราน่าดูก็ช่วยดูให้จบนะครับ เพราะไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่มีคนดูสวัสดิ์นะครับผมฝันดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับผม ก็เกือบจะครบขวบปีแล้ว ก็ยังไม่ถึงไหนนะครับ คลิปก็ยังไม่ปังสักคลิปคลิปสูงสุดก็คือ 2,000 นะครับเกิด สมมติว่ามีเราลงคลิปไปใช่ไหมครับ ลงคลิปไปแล้วมีเพื่อนเข้ามา คอมเมนต์เราเป็น
ไปช่วยให้กำลังใจกัน